สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะกับช่อง KYOTO series วันนี้ KYOTO ก็จะมา spoil ซีรีส์จีนเรื่องตงตงเอินนักบริการมือทองในตอนที่ ห้าถึงแปด ให้ทุกคนฟังกันนะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังกัน spoil กันได้เลยนะคะวันต่อมานางเอกมาทำงานทุกคนในบริษัทก็ดูท่าทางจะดีกับนางเอกเป็นพิเศษเพื่อนร่วมงานถึงขั้นเรียกนางเอกว่าบอสหญิงแต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะเรื่องนี้เธอไม่บอกใครหรอกเธอจะเหยียบให้มิดเลยนางเอกพยายามอธิบายเธอก็ไม่ฟังจนนางเอกแปลกใจทำไมตอนนี้เธอขออะไรก็เสร็จรวดเร็วทันใจดีจริงๆเลยค่ะมาเรียกนายเอกให้ไปพบเพื่อนก็พากันสังเกตสิทธิพิเศษที่นายเอกได้รับพระเอกหาว่านายเอกไม่เคาะประตูก่อนนายเอกก็อ้างว่าเธอเคาะแล้วพระเอกต่างหากที่ไม่ได้ยินนายเอกซื้อขนมมาฝากพระเอกก่อนจะยื่นสัญญาชำระเงินให้พระเอกดูแต่เขาบอกว่านี่เป็นความรับผิดชอบของแผนกการเงินนายเอกเลยขอตัวออกไป เมื่อนายเอกออกไปพระเอกก็ทำท่าเอาขนมมากินแต่ผอ.วังเข้ามาแย่งไปด้านนายเอกก็มาเจรจากับฝ่ายการเงินแต่เขาก็บอกเธอว่าไม่มีสิทธิพิเศษสำหรับบอสหญิงหรอกนะทำเอานายเอกเซ็งไม่น้อยด้านพระเอกผอ.เฉาและผอ.วังก็มานำเสนอซอสรสชาติใหม่ของบริษัทให้กับประธานจางฟังนายเอกก็มางานตามหาคนโสดเพราะเพื่อนที่เป็นพิธีกรชวนมาวันนี้เธอก็สวยไม่น้อยเลยพระเอกเห็นหลังนางเอกไวๆเพื่อนเลยเข้ามาขอบคุณที่พระเอกช่วยเธอจับกิ๊กแฟนคราวที่แล้วเธอเตรียมของขวัญไว้ให้เขาด้วยพระเอกบอกว่าไม่ต้องลำบากหรอกนะและทำหานางเอกเพื่อนเลยชวนพระเอกเข้าไปในงานเมื่อผอ.วังเห็นว่าเป็นงานที่ทำให้ได้เจอสาวโสดบางทีเขาอาจจะเจอรักแท้ก็สนใจเพื่อนเลยชวนหนุ่มหล่อทั้งสองคนเข้างานไปเมื่อพระเอกเห็นนางเอกเขาก็กะจะไปนั่งตรงข้ามเธอแต่ก็ดันมีผู้ชายคนอื่นมานั่งไปก่อนแล้วทำเอาพระเอกเซ็งแต่เพื่อนนายเอกก็ประกาศว่าจะมีการเปลี่ยนตำแหน่งอยู่ตลอดเวลาถ้าชอบใครก็มอบดอกกุหลาบให้เธอได้เลยพระเอกแทบไม่สนใจสาวที่นั่งอยู่ตรงหน้าเขาเลยสักนิดเอาแต่มองนางเอกสาวโสดชมพระเอกว่าเขาหล่อมากไม่ทราบว่าเขาทำงานอะไรพระเอกก็บอกไปว่าเขาทำงานรับจ้างส่วนผู้ชายที่นั่งตรงข้ามนางเอกก็พยายามชวนเธอคุยตลอดเวลาผู้ชายที่นั่งกับผอ.เฉาก็ plan อนาคตกับเธอไปถึงตอนแต่งงานแล้วเมื่อถึงเวลาเปลี่ยนคู่พระเอกก็รีบเอาดอกไม้มาให้กับนางเอกเธอบอกพระเอกว่าเธอแค่มาเป็นหน้าม้าให้เพื่อนและถามพระเอกว่าเขามานัดบอดหรอพระเอกพูดนัดบอดอะไรกันผมเองก็ถูกเพื่อนคุณลากมาเหมือนกันนายเอกเลยชวนพระเอกคุยให้ครบเวลาพระเอกคุยกับนางเอกเขาเพิ่งรู้ว่าธุรกิจแบบนี้มีหน้าม้าด้วยนายเอกเลยให้เขาพูดเบาๆหน่อยเดี๋ยวคนอื่นจะได้ยินเอาพระเอกเลยถามว่าสัญญาราบรื่นดีไหมนายเอกเลยบอกว่าเธอมีความสุขมากเหลืออีกนิดเดียวก็จะทำสำเร็จแล้วเป็นเพราะพระเอกคอยช่วยเธอไว้เมื่อครบเวลาเพื่อนนายเอกก็จัดการประกาศเกมต่อไปนายเอกเห็นหมายเลขของพระเอกถูกเรียกเลยบอกให้เขาออกไปเพื่อนให้พระเอกเลือกสาวที่ทำให้เขาหวั่นไหวผอ.วังก็เชียร์ผอ.เฉาสุดชีวิตสาวๆแต่ละคนก็ยกมือนำเสนอตัวเองนายเอกคิดว่าพระเอกนี้เขาจริงๆแต่แล้วเขาก็เรียกให้นายเอกขึ้นมาทั้งสองคนจับมือกันเพื่อนอวยพรให้นายเอกแล้วพระเอกโชคดีบนเส้นทางแห่งความรักครั้งนี้เมื่องานต่อเพื่อนก็ชวนพระเอกไปต่อแต่เขาบอกว่ามีเรื่องต้องคุยกับนางเอกพระเอกบอกว่าวันนี้เขามาจับกิ๊กนางเอกก็งงจับกิ๊กอะไรกันพระเอกก็บอกว่าผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงหน้านี่ไง เป็นบอสหญิงของหมูตันแล้วยังจะมาจับผู้ที่อื่นอีกคนอื่นรู้เขาจะว่ายังไงเวลานี้ดึกมากแล้วคุณภรรยาอยากไปไหนครับนายขอให้ฟังเธออธิบายก่อนให้แค่นายกลับไปคิดว่าจะทำยังไงถึงจะยกโทษให้เขาได้ไม่แน่ถ้าผมอารมณ์ดีอาจจะไม่ลงโทษคุณนายถามหมายความว่ายังไงให้ฉันง้อคุณให้คุณมีความสุขพระเอกก็บอกว่าใช่แถมยังถอดเสื้อไปคลุมให้นางเอกอีกเขาบอกว่ามันโป๊ผมยังได้ยินมาอีกว่าเป็นหน้าม้าได้เงินนิดหน่อยอย่าลืมโอนให้ผมนะกลับบ้านมานายเอกก็ถึงกับฝันว่าเธอมาเดทกับพระเอกแต่เมื่อถึงเวลากินอาหารพระเอกก็กลับขึ้นเสียงใส่เธอว่ากินพอไหมผู้ควรพอไหมที่จะมาเป็นบอสหญิงเจ้านายเอกตกใจนายตื่นมาก็ซื้อดอกไม้ให้ตัวพ่อพ่อในพ่อจากนั้นก็มาให้พระเอกพอเอาวางถึงกระเราดอกทานตะวันนี่เขาเอาไว้มอบให้พ่อไม่ใช่หรอพระเอกเลยเรียกนายเอกเข้ามานายเอกรู้สึกว่าพระเอกอารมณ์ไม่ค่อยดีเลยดอกทานตะวันยังเปล่งประกายไม่เพียงพอหรอเลยเข้ามากระซิบถามพระเอกฉันโอนเงินให้คุณแล้วคุณได้รับไหมพระเอกถามตั้งแต่เข้ามาเรียกชื่อเขาไปแล้วสามรอบไม่เจอวันหนึ่งห่างเหินขนาดนี้ได้หรอมีบอสหญิงที่ปฏิบัติกับบอสแบบนี้ด้วยหรอนายอธิบายเขาเข้าใจผิดแล้วเธอไม่กล้าเรียกตัวเองว่าบอสหญิงเลยภรรยาของคุณในอนาคตต้องทั้งสวยและฉลาดอย่างแน่นอนภูมิหลังดีเลยจิตใจดีแล้วฝ่ายการเงินก็เดินเข้ามาพระเอกถามทำไมเงินของบริษัทนายเอกถึงยังไม่เคลียร์ล่ะเขาเลยบอกว่านายเอกสวมรอยเป็นบอสหญิงแล้วหลอกคนอื่นไปทั่วพระเอกเลยให้เตรียมเงินให้พร้อมและแยกแยะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวทำเอานายเอกยิ้มออกไปนายเอกรีบอวยยศเขาใหญ่พระเอกรีบพูดอย่าคิดว่าดอกไม้แค่นี้จะทำให้เขาหายโกรธได้นะนายเอกจึงวิ่งออกไปแล้วพระเอกก็นั่งทำงานอย่างอารมณ์ดีส่วนเลขาเซียวซูก็มารายงานว่าดูเหมือนประธานจางจะพอใจกับผอ.วังและผอ.เฉาเขาจึงเรียกทั้งสองคนมาพบมาถึงผอ.วังก็ถามคุณเตรียมเงินไว้เท่าไหร่เขาเสนอเงินให้สามล้านผอ.วังก็รีบขอบคุณที่ทำให้เขารู้ว่าต้องไปเรียกเงินจากพระเอกเท่าไหร่เขาเลยรีบมาบอกกับพระเอกพระเอกกวนความจริงไม่มีใครรั้งพวกนายไว้เลยนะแต่นะทั้งสองคนไปกินข้าวด้วยกันพระเอกเล่นเกมกับผอ.วังเขาก็ดูเซ็งผอ.วังแซวเล่นเกมกับเพื่อนนี่ไม่สนุกเขาอยากคิวให้กับนายเอกใช่ไหมพระเอกมาวิ่งกับผอ.วังแต่เขาก็รู้สึกแน่นหน้าอกผอ.วังเตือนพ่อนายตายเพราะโรคหัวใจนายต้องดูแลตัวเองหน่อยนะหากอดหลับอดนอนแบบนี้โรคหัวใจกับโรคหัวล้านได้ตามนายมาแน่ๆผอ.วังแนะนำให้พระเอกซื้อสายรัดข้อมือสุขภาพมาใส่เมื่อเขาไปแล้วพระเอกก็เลยเลือกดูประธานตั้งมาหาหัวหน้านายเอกที่บริษัทเพื่อให้พวกเขาจัดงานชิมซอสให้หน่อยเนื่องจากเขายังเลือกไม่ได้ว่าจะเอาซอสยี่ห้อไหนมาวางขายหัวหน้าเห็นยอดเงินก็ตาเป็นประกายนายเอกคิดไม่ถึงเลยว่าเธอจะได้เป็นผู้ว่าจ้างของพระเอกด้วยเมื่อเซียวซูรู้เขาจึงรีบมาเสนอสินค้าที่บริษัทกับหัวหน้าทันทีเมื่อเห็นเงินจำนวนมากหัวหน้าก็ตาโตแต่นายเอกบอกว่าพวกเรารับไว้ด้วยน้ำใจแล้วพวกเรายินดีจะเตรียมซอสให้ด้วยตัวเองเขาเลยเสนอแบกมุกเงินสดต่างๆแต่นายเอกก็ไม่รับนายเอกมาทำงานที่บริษัทพระเอกก็มีดอกไม้ว่างอยู่บนโต๊ะและขอให้เธอมีความสุขมากๆนายเอกจึงโทรไป คนที่มอบดอกไม้ให้นายเอกก็คือเซี่ยวซูเขาอยากให้นายเอกประหลาดใจเลยขอนัดเจอเธอแต่นายเอกก็ปฏิเสธพระเอกเดินมาหานายเอกก็รีบทักทายเขาชมดอกไม้สวยดีนะดูเหมือนความสัมพันธ์ของเธอกับเซี่ยวซูคงไม่เลวสินะนายเอกจึงเอาโทรศัพท์ให้ดูว่าเธอเพิ่งติดต่อกับเซี่ยวซูเป็นครั้งแรกทำให้พระเอกเห็นชื่อตัวเองที่นายเอกตั้งว่าเต่าเล็กเลยงอนนายเอกที่ทำกับคู่สัญญาของเธอแบบนั้นนายเอกตามมาขอร้องให้เขาฟังเธออธิบายก่อนพระเอกรอนายเอกพูดนายเต่าเล็กไม่ได้หมายความอย่างที่คุณคิดนะเหล็กหมายถึงเที่ยงธรรมไม่ไว้หน้าใครเหมือนเหล็กเต่านี้ก็ไม่ใช่เต่าแต่หมายถึงผู้ว่าจ้างดังนั้นเมื่อมารวมกันความหมายก็คือผู้ว่าจ้างที่ดีมีความยุติธรรมพระเอกถามว่านายเอกแต่งเรื่องจะแต่งต่ออีกไหมนายเอกเลยถามว่าเขาพอมีเวลาไหมฉันอยากเลี้ยงข้าวคุณสักมื้อพระเอกพูดผมไม่กล้าหรอกตอนนี้คุณคือเต่าเหล็กแห่งหมูตันของเรานะอาหารมื้อนี้ต้องให้ผมเลี้ยงพรุ่งนี้หนึ่งทุ่มที่อยู่ผมจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งพระเอกก็กลับมานั่งคิดดูว่านายเอกจะจีบเขาอยู่จริงๆแต่หัวใจพระเอกนั้นก็เต้นแรงเหลือเกินเลยรีบซื้อสายรัดข้อมือมาต่อมานายเอกก็มารอพระเอกตามนัดเธอรีบสวัสดีค่ะประธานเสี่ยวโลพระเอกกวนสวัสดีครับประธานตรงๆนายเอกรีบบอกเรียกเธอว่าตรงๆก็พอแล้วจากนั้นก็รีบไปบอกพระเอกวันนี้คุณหล่อมากเลยแววตาเปล่งประกายจนฉันลืมตาไม่ขึ้นแล้วพระเอกพูดเพราะผมต้องมากินข้าวกับคุณไงละเลยความหล่อก็คงไม่ได้ตอนนี้คุณเป็นคนกุมชะตากรรมของบริษัทหมูตันนะพระเอกพานายเอกมากินปัวลากาเธอบอกพระเอกว่าที่นี้บรรยากาศดีมากพระเอกเลยถามว่าชอบไหมที่คุณเลี้ยงข้าวฉันนี่มีอะไรหรือเปล่าพระเอกตอบว่าไม่มีอะไรในฐานะที่บริษัทของเธอดูแลเราในระยะยาวก็ต้องเลี้ยงขอบคุณหน่อยไม่ใช่หรือไงนายเอกไม่ชินที่อยู่ดีๆพระเอกเชิญเธอมากินข้าวในที่แบบนี้นายเอกเลยบอกเขาว่ามีอะไรก็ให้พูดกับเธอตามตรงเถอะนะพระเอกเลยถามนายเอกว่าเตรียมงานชิมซอสถึงไหนแล้วนายเอกคิดนายเต่าเหล็กนี่นัดมาไม่มีเรื่องดีจริงๆเธอเลยบอกว่าตอนนี้กำลังวางแผนและเลือกสถานที่กันอยู่พระเอกอาสาช่วยขาดเหลืออะไรนายเอกบอกคุณนี่เป็นคนดีจริงๆยุ่งขนาดนี้ยังจะช่วยพวกเราอีกฉันซาบซึ้งมากๆเลยแต่คุณวางใจเถอะนะเรื่องเล็กๆแค่นี้บริษัทฉันทำได้อยู่แล้วไม่คิดว่าคุณหรอกพระเอกส่งกระแสจิตคุยกับนางเอกคุณคิดว่าผมอยากได้อะไรจากคุณหรอหรือว่าไม่ใช่ล่ะผมอยากได้ประโยชน์อะไรนายเอกคิดคุณต้องการให้ฉันอ่อนคอในงานที่มหารและทำให้หมู่ตันคว้าความร่วมมือซอสหนึ่งเดียวจะได้ร่วมงานมางั้นคุณทำได้ไหมนายเอกก็คิดไม่ได้นี่คุณเห็นฉันคนยังไงกันฉันไม่ได้ถูกซื้อตัวง่ายขนาดนั้นหรอกนะพระเอกเลยบอกนายเอกไม่ถูกซื้อตัวง่ายๆผมก็สบายใจแล้วผมเชื่อใจคุณนายเอกก็เข้าใจเขาเขาไม่ได้ซื้อตัวเธอแต่แค่กลัวว่านายเอกจะถูกคนอื่นซื้อพระเอกอธิบายว่ามันเป็นธรรมชาติของคนที่หวั่นไหวได้ง่ายๆนายเอกบ่นนี่คุณยังไม่รู้หรอว่าฉันเป็นคนยังไงอีกอย่างฉันมั่นใจในตัวสินค้าของบริษัทเรามากนายเอกหยิบปูมากินเธอก็แกะไม่เป็นและอยากส่องดูว่าพระเอกทำยังไงพระเอกพูดคุณเป็นคนมีวิสัยทัศน์นะทำไมถึงลุ่มล่ามแบบนั้นนายเอกอธิบายว่าเธอไม่เคยกินมาก่อนเขาเลยยกปูที่แกะแล้วให้กับนางเอกแต่นายเอกกลับเอามาเล่นอย่างสบายใจ จนพระเอกแอบยิ้มเลิกเล่นแล้วกินได้แล้วนายเอกกินก็ชมว่าเนื้อมันฉ่ำมากเลยอร่อยมากๆราคาสมคุณภาพจริงๆโตจนป่านนี้แล้วเพิ่งกินสิ่งนี้เป็นครั้งแรกนายเอกกดก้ามปูเพื่อจะกินเนื้อก็โดนก้ามตำมือพระเอกจับนายเอกมาดูด้วยความเป็นห่วงแล้วยื่นปูที่แก่แล้วให้ทำไมไม่ระวังเลยล่ะนายเอกคิดทำไมรู้สึกว่าวันนี้นายเต่าเหล็กอ่อนโยนเป็นพิเศษนะแล้วพระเอกก็มาถามพอดีพอดีนายเต่าเหล็กที่ในโทรศัพท์ของคุณจะเปลี่ยนได้เมื่อไหร่นายเอกโชว์บัตรเดี๋ยวนี้เลยค่ะคุณพี่กินอาหารกับนายเอกเสร็จพระเอกขับรถกลับบ้านเห็นร่างกายตัวเองยังปกติดีก็มีความสุขผอ.วังและผอ.เฉามาดูบอลกันที่บ้านของพระเอกผอ.วังคอยจับผู้ให้ผอ.เฉาอยู่เรื่อยส่วนนายเอกก็ดีใจมากที่เธอได้จัดงานให้พานจางและเล่าให้เพื่อนฟังว่าประธานเซี่ยวซูส่งดอกไม้ให้เธอเสนอเลี้ยงข้าวและเงินให้มากมายประธานจอมเผด็จการอีกคนก็มานั่งแกะปูให้นายเอกเลยคิดไม่ตกที่วันนี้พระเอกอ่อนโยนกับเธอมากเกินไปแต่จะคิดแบบนั้นได้ยังไงล่ะเขาเป็นผู้ว่าจ้างของเธอเลยนะวันต่อมาเซี่ยวซูก็มาดักรอนายเอกที่หน้าคอนโดเพื่อขอไปดูงานกับนางเอกเธอก็บอกว่าจะพาเขาไปเองเธอเลยพาเขานั่งรถมอเตอร์ไซค์ไปมาถึงนายเอกก็รีบขอโทษพระเอกพอดีเขาจะมากับเธอให้ได้เลยพระเอกเลยแขวะแต่งตัวขนาดนี้มากล่าวสุนทรพจน์ให้น้องสาวหรอนายเอกเลยชมว่าทั้งสองคนล้วนหล่อและแต่งตัวดีเธอพามาดูโรงอาหารของมหาลัยสองหนุ่มก็ความคิดเห็นไม่ตรงกันตลอดเมื่อออกมาพวกเขาเห็นนักศึกษาเล่นบาสกันก็ขิงกันจนมาท้าแข่งกันนายเอกถึงกับหัวเราะให้เธอมีชีวิตรอดกลับไปให้ได้ในวันพรุ่งนี้ทั้งคู่โยนกันอยู่นานแต่ก็ไม่มีใครลงนายเอกคอยเชียร์พระเอกเมื่อสายรัดข้อมือดังขึ้นเซียวสูก็หาว่าพระเอกประหม่าเพราะหัวใจเขาเต้นเร็วนายขอไปดูสถานที่ถัดไปเพื่อความยุติธรรมของทั้งสองฝ่ายได้โปรดอย่าตามเธอมาอีกผอ.วังโทรหาพระเอกว่าแม่ของเขามาอาละวาดที่บริษัทพระเอกเลยรีบเบิกมาดูทันทีเขาเลยพาแม่ไปเดินเล่นมาแม่เข้าร้านเห็นซอสพริกของตัวเองก็ดีใจแต่ลูกค้ากลับตามหาซอสพริกปีศาจพระเอกจึงให้แม่ยอมรับว่าตอนนี้การบริโภคของหนุ่มสาวเปลี่ยนไปแล้วเราเลยจำเป็นปรับรสชาติและเน้นการขายออนไลน์แม่ก็เข้าใจผอ.วังและเซียวซูมาจัดเตรียมซอสเพื่อใช้ในงานแต่หลังจากนั้นเลขาและเซียวซูก็มองหน้ากันอย่างมีแผนแล้วงานชิมซอสของบริษัทก็เริ่มต้นขึ้นโดยมีนายเอกเป็นผู้รับผิดชอบทั้งสองบริษัทก็เชิญชวนให้คนมาชิมและให้ทุกคนแสดงความเห็นกันในขณะที่ทุกคนมาร่วมงานก็มีคนมารายงานพระเอกว่าเกิดเรื่องแล้วซอสของบริษัทพระเอกถูกทำลายจนหมดโกดังพอเราเข้าไปเอาสินค้าของก็กระจัดกระจายเต็มไปหมดเลยผอ.วังก็คิดว่าต้องเป็นฝีมือของเซี่ยวซูแน่ๆจึงเดินมาจัดการเขาแต่เขาบอกว่าไม่มีหลักฐานเนี่ยมาใส่ร้ายกันจะดีกว่าพระเอกเลยให้ไปซื้อซอสจากซุปเปอร์มาร์เก็ตไกลๆเซี่ยวซูเดินเข้ามาบอกเขารับประกันได้เลยว่ามันจะไม่มีสักขวดพระเอกจึงให้พนักงานส่งซอสมาที่นี่นายเอกบอกพระเอกว่าเรื่องนี้ทางบริษัทของเธอต้องรับผิดชอบเพราะดูแลซอสของบริษัทพระเอกไม่ดี พระเอกไม่โทษนางเอกแต่เรามาหาทางแก้ไขกันก่อนดีกว่าเมื่อคิดได้นางเอกจึงขึ้นไปประกาศว่าวันนี้สองหนุ่มหล่อจะมาผัดข้าวผัดให้ทุกคนทานและจะมีบัตรรางวัลให้ประธานจางชมว่านางเอกไอเดียดีมากพระเอกและเซี่ยวซูจึงเริ่มการแข่งขันทำอาหารเริ่มกันที่ประธานเซี่ยวซูเขาก็ทำได้ไม่เลวส่วนพระเอกนั้นก็ผัดข้าวผัดเป็นเม็ดอย่างสวยงามและใส่ซอสเด็ดของตัวเองลงไปนายชมว่ากลิ่นหอมนี้น่าดึงดูดมากเลยทีเดียวและทั้งสองคนก็เริ่มตักอาหารให้ทุกคนชิมพระเอกได้เวลาในการเอาซอสมาเพิ่มโต๊ะงานพระเอกเห็นนางเอกนั่งสับประงกก็เข้ามานั่งไกลๆและค่อยๆเอาหัวนางเอกมาซบที่ไหล่ของเขาทำเองก็อายเองเดินเดินน้องสาวเซี่ยวซูมาหาเขาแล้วบอกว่าวันนี้เขาผัดข้าวได้เท่มากดูท่าทางวันนี้คงชนะแน่ๆส่วนพระเอกก็มานั่งดูรูปเขาที่ถ่ายกับนางเอกก็ยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัวและคิดถึงช่วงเวลาที่เขาได้ใกล้ชิดกับนางเอกนั้นทำให้เขาหวั่นไหวเป็นบ้าเลยแล้วนางเอกก็ส่งข้อความมาขอโทษพระเอกทางเราดูแลซอสของคุณไม่ดีอยากจะชวนพระเอกไปพักผ่อนแสดงความจริงใจ นายเอกให้พระเอกไปแช่ออนเซ็นพระเอกคิดนี่นายเอกชวนเขาไปแช่ออนเซ็นสองต่อสองหรอก่อนจะดูซิกแพคตัวเองอุ้ยเขินจังวันต่อมาพระเอกก็ได้รับการเซ็นสัญญาจากบริษัทของประธานจางบริษัทของนายเอกก็ได้รับยอดเงินทำเอาทุกคนดีใจกันสนั่นแต่คนที่ผิดหวังก็คือเซี่ยวซูเขาบอกกับประธานว่าเขาจะทำให้บริษัทชนะหมูตันให้ได้วันต่อมาผอ.วังก็นัดพระเอกไปฉลองสุดสัปดาห์แต่เขาก็อวดอย่างมีความสุขว่าเขามีนัดแล้วก่อนจะหาชุดว่ายน้ำที่โชว์ซิกแพคลำๆสงสัยต้องกลับบ้านไปฟิตหุ่นแล้วล่ะแต่นอนก็นอนไม่หลับใจมันกระสับกระส่ายเอาแต่เฝ้ารอวันที่จะได้เจอนางเอกจึงลุกขึ้นมาออกกำลังกายให้กล้ามเนื้อแข็งแรงและแต่งตัวหล่อฉีดน้ำหอมจนฟุ้งไปหมดจะลงรถได้ก็ใช้ความหล่ออยู่หลายครั้งมาถึงนายเอกก็รีบมารับพระเอกได้ยินพนักงานอธิบายกับคู่รักก่อนหน้าว่าบ่อออนเซ็นจะเป็นรูปหัวใจเขาก็คิดนายเอกนี่ไม่เบาเหมือนกันนะต้องชอบเรามากแล้วแน่ๆแล้วทั้งคู่ก็แยกกันไปเปลี่ยนชุดพระเอกออกมาก็โคตรน่ารักเลยเขาเดินถือน้ำส้มและสอดส่องหานางเอกว่าอยู่ตรงไหนแต่เมื่อเขาเข้ามาก็ถึงกับแทบช็อกเพราะเห็นคนที่บริษัทมากันมากมายเพราะนายเอกก็ชวนทุกคนมาเหมือนกันพระเอกเห็นนางเอกก็อยากทุบหลังให้แอนเขาเอาวางแย่งน้ำส้มมาดื่มทำเอาความฝันพระเอกจบตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มในขณะที่พระเอกนั่งคุยกับเพื่อนอยู่นั้นเขาก็จะคอยมองหานางเอกเมื่อถึงเวลาอาหารค่ำหลังทานอาหารเสร็จทุกคนก็นั่งเล่นเกมและตอบคำถามกันอย่างสนุกสนานนายเอกกับพระเอกก็นั่งใกล้กันพระเอกแพ้เกมนี้เขาเลยต้องได้รับบทลงโทษโดยให้ไปถ่ายรูปหัวใจกับเพศตรงข้ามมานายเอกเลยแพ้เป็นเพื่อนพระเอกด้วยทั้งคู่แยกกันมาหาคนถ่ายรูปนายเอกก็ถ่ายกับพนักงานขายปูและซื้อปูไปจุกๆก่อนจะโพสต์ว่าได้กินปูและทำภารกิจสำเร็จพระเอกเห็นก็บ่นที่นายเอกคิดถึงแต่เรื่องกินเลยกะแกล้งนางเอกตอนนี้เขาหลงทางหาทางออกไม่เจอนายเอกช่วยมารับเขาหน่อยได้ไหมเดี๋ยวนี้ทันทีนายเอกที่กำลังจะกินก็อยากทุบหลังพระเอกเหมือนกันเธอบ่นไหนบอกว่าวันนี้ไม่มีเจ้านายกับลูกจ้างไงเลยรีบมาตามหาเขาและโทรหาว่าพระเอกอยู่ที่ไหนพระเอกก็สตอบอกให้นายเอกค่อยๆตามหาตาม location ที่เขาส่งไป รีบมานะแบตโทรศัพท์ใกล้หมดแล้วด้านผอวังขณะที่นวดอยู่กับผอเฉาเมื่อน้องขี้เมาสะดุดล้มทับบนตัวเขาก็ทำเอาเขาหัวใจสั่นระริกไปหมดพระเอกนั่งรอนายเอกอยู่นานเมื่อนายเอกมาถึงก็รีบเข้าไปพยุงพระเอกพระเอกมองหน้านายเอกละออนทำไมคุณถึงเพิ่งมาล่ะนายเอกขอโทษคุณกลัวนี่เองฉันมาแล้วนี่ไงนายเอกจับมือเขาก็ไม่กล้าเลยเข้าไปจับเสื้อแทนพระเอกค่อยๆเข้าไปจับมือของนางเอกจังหวะนั้นเองนายเอกก็สะดุดเข้าพอดีพอดีพระเอกเข้าไปรับร่างของนางเอกไว้แล้วก็เธอนั่นทำให้หัวใจทั้งคู่หวั่นไหวทั้งสองคนอยากหยุดเวลาไว้ตรงนี้แต่แล้วนายเอกก็จามทำเอาพระเอกพูดต่อไม่ถูกแล้วเธอก็จูงมือเขาออกไป ด้านน้องขี้เมาก็ส่งสายตาอ่อยผอวังจนเขาค่อยหลบส่วนเพื่อนนายเอกนั้นก็มีทั้งคนในบริษัทและแฟนเก่าแอบเล็งเธออยู่พระเอกขอให้นายเอกถ่ายรูปกับเขาพระเอกยังทำภารกิจไม่สำเร็จพระเอกเก๊กหล่อแล้วทั้งสองคนก็ถ่ายรูปหัวใจด้วยกันพระเอกเห็นน่ารักก็ยิ้มออกมาแต่นายเอกกลับวิ่งไปหาปูที่ฝากไว้ผอเฉาเล่าให้ผอฟังว่าความจริงแล้วตอนนั้นที่เธออยู่กับพระเอกสามวันเราไม่มีความรู้สึกอะไรต่อกันเลยเลยถามว่าเขาล่ะชอบใครบ้างไหมเขาก็อวดว่าเขาหล่อไม่จำเป็นต้องไปชอบใครเธอเลยดึงเขาลงอ่างแล้วเข้าไปจูบยังดูดดื่มแต่ featuring กับเขาในที่สุดตอนนายเอกก็รีบกลับมาที่ร้านไม่เห็นปูก็แทบหมดแรงพระเอกเดินเอาปูมาให้และบอกให้นายเอกกินตอนร้อนๆสินายเอกจึงชมว่าสมกับเป็นผู้ว่าจ้างที่ดีที่สุดในโลกเลยนายเอกป้อนปูให้พระเอกชิมสายตาของนายเอกนั้นก็จ้องเขาไม่วางตาริมฝีปากช่างน่ากินซะเหลือเกินพระเอกชมแกะได้ดีกว่าครั้งก่อนนะนายเอกเตือนสติตัวเองอย่าให้ความหล่อของเขามาหลอกล่อเธอได้นะตั้งสติหน่อยค่ะสาวนายเอกกลับมาก็เห็นเพื่อนกับหมาเฉิงยืนทะเลาะกันอยู่ความจริงแล้วทั้งสองคนเคยคบกันแต่เลิกกันไปเพราะความเข้าใจผิดนายเอกมาจ่ายเงินพระเอกก็อาสาจ่ายให้นายเอกพูดไม่ได้นะเราตั้งใจแล้วว่าจะเลี้ยงเองพระเอกแซวคุณพูดความจริงดูน่ารักกว่านะนายเอกเลยช่วยเอา voucher จ่ายพระเอกด้วยส่วนผอเฉากับผอวังหลัง featuring กันผอวังก็เขินไม่น้อยเพราะเชียร์ผอเฉาให้พระเอกมาตลอดแถมห้องนี้ก็ยังเตรียมไว้ให้พระเอกด้วยเมื่อทุกคนกลับไปแล้วพระเอกอาสาไปส่งนางเอกเธอนั่งหลับในรถเขาก็แอบมองเธออยู่หลายครั้งพอมีแสงไฟเข้ามาพระเอกเอามือไปบังให้ด้วยความคลั่งรักในขณะที่พระเอกกำลังนั่งมองนางเอกอย่างมีความสุขเสียงโทรศัพท์ของนางเอกก็ดังขึ้นปลายสายพูดเรื่องราวเกี่ยวกับต้นไม้ของนางเอกและแฟนเก่านายเอกเลยรีบวางไปและถามพระเอกเธอเผลอหลับในรถหรอนั่นแปลว่าการขับรถของพระเอกนั้นยอดเยี่ยมมากๆเลยเขาถามว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่านายเอกจึงบอกว่าเป็นโทรศัพท์ก่อกวนนายเอกขอบคุณพระเอกที่มาส่งเธอแต่พระเอกก็งอนนางเอกที่ได้ยินเรื่องราวความรักของเธอใครคือแฟนเก่าของนายเอกกันนะวันต่อมาแฟนเก่าของนายเอกก็มาติดต่อหัวหน้าให้ไปร่วมงานกับบริษัทของเขาเมื่อนายเอกปะหน้ากันกับแฟนเก่าก็ทำเอาเธอทำหน้าไม่ถูกเลยทีเดียวทุกคนเห็นก็รู้ว่านี่คงเป็นแฟนเก่าของนายเอกแน่ๆเลยส่งกระแสจิตคุยกันว่าจะไม่รับงานนี้เด็ดขาดแต่พอทุกคนเห็นค่าตอบแทนหนึ่งล้านหยวนก็ถึงกับตาลุกวาวแม้แต่นายเอกเองก็ปฏิเสธไม่ลงแค่แฟนเก่าเองเรื่องมันตั้งสามปีแล้วเธอลืมไปหมดแล้วล่ะนายเอกส่งข้อความมาลากับพระเอกหนึ่งวันเพราะเธอมีลูกค้าคนสำคัญต้องเข้าพบทำให้พระเอกสงสัยเขาเป็นใครกันนะ เพื่อนเตือนนางเอกอย่าไปรู้สึกอะไรกับแฟนเก่าเด็ดขาดนะตอนนี้เขาเป็นเศรษฐีแล้วยังไงล่ะแต่ครั้งก่อนมันหนีเธอไปมีกิ๊กนะนายเอกจึงบอกว่าแฟนเก่าก็เหมือนน้ำโค้กหมดอายุนั่นแหละดื่มไปแล้วไม่รู้สึกอะไรแต่ทำให้อ้วนได้แล้วแฟนเก่าก็โทรขอข้อมูลจากนางเอกเมื่อเธอเอามาให้เขาก็ถามว่านางเอกยังโสดอยู่หรือเปล่าแต่นางเอกขอไม่คุยเรื่องส่วนตัวเขาถามนางเอกว่าอยากมีชีวิตที่สุขสบายกว่านี้ไหมนางเอกบอกว่าตอนนี้เธอสบายดีแล้วนะตอนที่นางเอกเห็นว่าเขานอกใจเธอต้องทำงานไปร้องไห้ไปเขาบอกกับนางเอกว่าใจเขามีแค่นางเอกคนเดียวมาตลอดแต่ผู้หญิงคนนั้นขู่ว่าจะตามมาทำร้ายนางเอกแต่นางเอกก็ขอร้องเขาให้เราแค่ร่วมงานกันก็พอนะต่อมานางเอกมางานพระเอกแต่ข้อความของเธอก็เข้ารัวๆจนพระเอกเราช่วงนี้งานบริษัทคุณเยอะจังนะนางเอกจึงอ้างว่าต้องเป็นพวกมินแน่ๆพระเอกชวนนางเอกไปกินข้าวด้วยกันเขาก็คิดว่าควรถามนางเอกเรื่องแฟนเก่าดีไหมนะเธอจะคิดว่าเผือกเรื่องส่วนตัวหรือเปล่าก็อดใจไม่ได้เลยถามว่าเมื่อกี้มีปัญหาอะไรนางเอกตอบว่าเรื่องส่วนตัวนิดหน่อยนะพระเอกใจดีถ้าอยากพูดอะไรให้ฟังแล้วก็เขาฟังได้นะนางเอกเลยเล่าว่าแฟนเก่ากลับมาหาเธอพระเอกถามเขาอยากคืนดีกับเธองั้นหรอนางเอกก็ตอบว่าก็คงใช่มั้งไม่งั้นจะกลับมาทำไมพระเอกคิดอย่างนั้นก็แปลว่าตัดกันไม่ขาดใช่ไหมคุณยังชอบเขาอยู่ไหมนางเอกบอกแน่นอนว่าไม่พระเอกเลยแนะนำให้บล็อกเขาไปไม่ต้องติดต่ออีกเธอเลยถามพระเอกว่าถ้าเขาจะทำยังไงพระเอกบอกไม่ให้โอกาสหรอกนะถ้าเลิกกันไปแล้วก็คงกลับมาคบกันใหม่ยากส่วนผอวังก็แต่หลบหน้าผอเฉาจนเธอต้องเข้ามาจัดการและบอกว่าต่อไปนี้อย่ามาหลบหน้าเธออีกเมื่อนายเอกเลิกงานแฟนเก่าก็มาขอโอกาสนายเอกอีกครั้งและถามนายเอกว่ายังจำผลไม้ที่เราปลูกด้วยกันได้ไหมเธอแขวนป้ายไว้ว่าพวกเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ผมไปดูต้นไม้นั้นมาทุกปีและฝังของขวัญไว้คุณหวังว่าจะมีสักวันที่เธอได้รับมันเราไปดูด้วยกันได้ไหมต่อมาพระเอกก็นัดนางเอกเจอสุดสัปดาห์แต่เธอบอกว่าเธอมีนัดแล้วทำให้นางเอกสงสัยพระเอกมีงานด่วนอะไรหรือเปล่านะพระเอกโทรไปที่สวนผลไม้ที่เคยโทรหานางเอกแล้วแฟนเก่าก็พานางเอกมาดูต้นไม้ตอนนี้มันมีลูกเต็มไปหมดนางเอกจึงกินอย่างอร่อยอร่อยแฟนเก่าชวนนางเอกมาดูแลต้นไม้ต้นนี้ทุกปีนะแต่แล้วเขาก็ได้รับสายไปทำงานด่วนนางเอกเลยให้เขาไปเถอะก่อนจะมาขุดดูของขวัญแต่ก็ไม่เจออะไรเลยฝากป้ายที่รักกันตลอดไปไว้แม้นางเอกเศร้าแต่แล้วเพื่อนร่วมงานก็พากันมาให้กำลังใจเธอเพราะรู้ว่าแฟนเก่าต้องทิ้งนางเอกไว้คนเดียวแน่ๆเธอยิ้มดีใจที่ทุกคนมาหาเมื่อทุกคนเก็บผลไม้เสร็จนางเอกก็ขอเดินเล่นที่นี่ต่อในขณะที่นางเอกยืนชมวิวอยู่นั้นพระเอกก็ขับรถมาหานางเอกพอดีก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่ ห้าถึงแปด ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้เกียวโตด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ